สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อวานวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีผู้ใดเป็นเศรษฐีบ่น้อ อัปเดตสถานการณ์ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ไก่น้อยมานาก่อไผ่กกนี้ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไก่น้อยเคยเอาลำต้นมันมาเฮ็ดเป็นตั่ง สมัยแต่กี้ไก่น้อยเบิ่ง YouTube ก็เลยเห็นผู้หญิงเขาน่ะเฮ็ดตั่งเฮ็ดโต๊ะ ไก่น้อยก็เลยอยากลองเฮ็ดคือเพิ่น แต่ว่าไก่น้อยก็เฮ็ดบ่สำเร็จค่ะพี่น้อง เพราะว่าเอาตะปูเนี่ยตอกใส่ไม้ไผ่แล้วไม้ไผ่มันก็เลยแตก อันนี้ก็สิเป็นรถอีแต๊กพ่อใหญ่ฤทธิ์ค่ะพี่น้อง เลาซื้อคันใหม่ กกบักม่วงเนี่ยมันก็มี แต่ว่ามันบ่ทันได้เป็นหน่วยค่ะพี่น้อง บักม่วงตามฤดูกาลปกติมันสิออกดอกช่วงเดือนพฤศจิกายนฮอดเดือนธันวาคม แล้วก็สิเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ในช่วงเดือนมีนาคมฮอดเดือนเมษายน ซึ่งเป็นช่วงหน้าร้อนค่ะพี่น้อง ไก่น้อยสิพาพี่น้องไปเบิ่งสาน้ำ สมัยแต่กี้ไก่น้อยนำหาเสียมซิ่งอยู่แถวนั้นล่ะค่ะพี่น้อง ต้นอ้อยกับมันสำปะหลังที่พ่อใหญ่ฤทธิ์เลาปลูกไว้ค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปก่อนหน้านี้ก็สิเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้นะแต่กี้เคยปลูกผักสวนครัว สาน้ำก็มีค่ะพี่น้อง อยู่ในน้ำมันก็สิมีปลานำจ้ะ ปลูกเถียงนาอยู่ใกล้สาน้ำเนี่ย ค่ำมาแลงมาก็บ่ได้ไปอาบน้ำไสไกล กกบักขามต้นนี้เนี่ยที่จริงมันมีหน่วยอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันอยู่สูงแรง ไก่น้อยก็เลยบ่ได้ซูมแล้วก็ถ่ายให้พี่น้องเห็น ยามนั้นหน่วยมันก็สิหล่นลงมา เป็นต้นบักขามส้มค่ะพี่น้อง เอาไปต้วยกับน้ำจิ้มเนี่ยคือสิแซ่บคัก เว้าแล้วไก่น้อยก็น้ำลายสอ เถียงนาหลังที่สองอยู่ใกล้สาน้ำค่ะพี่น้อง ไก่น้อยมีนาอยู่บ้านงิ้วเนี่ยเฮ็ดเถียงนาไว้สองเถียง ส่วนเถียงที่สามเนี่ยอยู่บ้านหนองปิงค่ะพี่น้องเป็นไร่ อันนี้เป็นกกแคที่ไก่น้อยเคยลองเฮ็ดการเกษตรตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะพี่น้อง แม่นงเลาก็เลยเอาเบี้ยมันมาปลูกอยู่นา ตอนนี้ดอกแคมันก็เริ่มออกดอกแล้ว แล้วก็มีหมากมานำค่ะพี่น้อง แต่ว่าเหมือนกับมีแมลงมาเจาะกินใบมัน ใบมันก็เลยโซโวเซเว แม่นงเลาเลยเก็บดอกแคไปกินกับแจ่วค่ะพี่น้อง หมากมันก็กินได้คือกันเด้อ บักถั่วเอาไปตำมื้อแลง ตำใส่บักหุ่งแล้วก็ลวกหมูยอใส่นำคือสิแซ่บคักเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นกกบักพริกที่ว่าพ่อใหญ่ฤทธิ์กับแม่นงเลาปลูกไว้ ซุมื้อนี้บักพริกมันแพงค่ะพี่น้อง ซื้อสิบบาทยี่สิบบาทก็ได้แค่นิดเดียว แม่นงเลามักกินตำบักหุ่งดีดีเลยเอาในมันเนี่ยมาปลูกซะเลย แต่ว่ายามนั้นพ่อใหญ่ฤทธิ์ยามเลาปลูกบักพริกเนี่ย หมากมันเนี่ยเผ็ดอีหลีค่ะพี่น้อง ขนาดตำบักหุ่งใส่บักพริกสองหน่วยเนี่ยไก่น้อยยังน้ำตาไหลเผ็ดแรง แต่ว่าแซ่บนัวอีหลี นัวนำผงวิเศษนี่ล่ะกับปลาแดก เก็บผักเสร็จแล้วแม่นงเลาก็เลยสิย่างไปเบิ่งพ่อใหญ่ฤทธิ์เนี่ยเฮ็ดคลองน้ำ พ่อใหญ่ฤทธิ์เลาลองเฮ็ดคลองน้ำ บัดนี้ก็เลยลองสูบน้ำใส่เบิ่งว่ามันสิไหลผ่านดีบ่ สูบใส่กกกล้วย กกหุ่ง แล้วก็หัวสิงคอกหัวสิงไค
Oh my god.
แม่นงเลาได้ผักไปลวกกินแลงแล้ว เลาก็เลยย่างมาเบิ่งเครื่องสูบน้ำ ถนนเส้นนี้เป็นทางขี้หินแห่ที่ติดกับห้วย แหล่งหากินแถวนี้เนี่ยอุดมบักคักเลย มีหอย มีปู มีปลา มีหมดค่ะ อันนี้เป็นเถียงนาพ่อม่วนเลาปลูกใหม่ค่ะพี่น้อง ถนนเส้นนี้ตั้งแต่สมัยไก่น้อยเป็นเด็กน้อยเนี่ยจำได้ว่ามันมีกกกอไผ่นำ แล้วก็มีหน่อไม้ มีหน่อโจด ไก่น้อยมักหลายค่ะแกงหน่อโจด มันสิมีอยู่มื้อหนึ่งค่ะที่ว่าไก่น้อยกับแม่นั่นพากันย่างหาเห็ด แม่นงพาไก่น้อยมาเก็บเห็ดอยู่นา ไก่น้อยก็เอาไม้ยูคานี่ล่ะเขี่ยเบิ่งใบไม้ที่มันหล่นอยู่ขี้ดินว่ามันมีเห็ดบ่ เขี่ยไปเขี่ยมาไก่น้อยก็เลยเห็นแมงกึดกือเนี่ยโตบักใหญ่เลยค่ะพี่น้อง บัดนี้ไก่น้อยก็เลยแล่นขึ้นบันไดเนี่ยขึ้นเทิงเถียงเลยค่ะ จำได้ว่าตอนนั้นเถียงมันก็อยู่สูงแรง พอกลับบ้านมาไก่น้อยเนี่ยฮอดไหลไห้ฮอดฝันเห็นแมงกึดกือตัวนั้น
เก้าอี้ผู้บริหารสำรวจงาน
แม่นงนั่งเก้าอี้ผู้บริหารเครื่องสูบน้ำ เก้าอี้เพื่อสุขภาพตอบโจทย์ทุกสรีระของผู้ใช้งาน หม้องนี้ล่ะค่ะพี่น้องที่พ่อกับแม่เคยเอาขี้ดินทรายไปให้ไก่น้อยเล่นเรือนน้อยตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อย แล้วไก่น้อยก็เคยเล่นน้ำอยู่ห้วยนี้นำ แต่กี้มันก็สิมีสะพานไม้เก่าเก่าเชื่อมไปอีกฝั่ง ฝั่งทางนั้นมันเป็นนาบ้านหนองกอยค่ะพี่น้อง บักหอยเชอรี่ ผักบุ้งก็อยู่ในห้วยนี่ล่ะ ไก่น้อยมักกินแรงผัดผักบุ้งนี่ ตอนเป็นเด็กน้อยไก่น้อยมักเล่นนำยายเจน เลาก็สิมักผัดผักบุ้งให้กิน อยู่เรือนแม่ยายโจด เลาสิตำบักพริกแห้งกับกระเทียม แล้วก็เอาผักบุ้งผัดใส่ลงไปตามด้วยเครื่องปรุง กินกับข้าวเหนียวแล้วก็จ้ำน้ำเนี่ยแซ่บคักค่ะพี่น้อง หม้องนี้ล่ะที่ว่างัวมันถูกกินบักมี่มันก็เลยแล่นไล่ไก่น้อยกับสาวอ้ำอะที่ว่าแม่เขียวกับยายนงเลามาหาหอยเชอรี่ตั้งแต่
ของสะดุดค่ะ
สมัยแต่กี้ โปรดติดตามตอนต่อไปเด้อค่ะพี่น้อง โอเคค่ะ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องด้นสดสตูดิโอนำเด้อ ขอบคุณค่ะ